Mission to the Moon Podcast Continue with your mission.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Change รายการพิเศษจาก Mission to the Moon นะครับที่จะทำให้ทุกคนเห็นถึงโอกาส และแนวทางการดำเนินธุรกิจด้วย Circular Economy นะครับหรือเศรษฐกิจหมุนเวียนนั่นเองแนวทางเศรษฐกิจสมัยใหม่ที่ไม่ใช่แค่ทางเลือก แต่จะเป็นทางรอดของธุรกิจ และของโลกของเราในอนาคตนะครับใน episode ที่ผ่านมาเนี่ยผมได้พาคุณผู้ฟังและคุณผู้ชมไปรู้จักกับ Circular Design ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของเศรษฐกิจหมุนเวียนกันไปอย่างลึกซึ้งแล้วนะครับคงทำให้คุณผู้ฟังเนี่ยได้เห็นภาพแล้วก็เกิดไอเดียไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับ episode นี้เนี่ยผมมีแขกรับเชิญที่จะพาคุณผู้ฟังนะครับมาร่วมเปิดมุมมองแล้วก็สร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวข้องกับ Circular Design หรือว่าการออกแบบหมุนเวียนมากขึ้นนั่นเองนะครับผ่านธุรกิจใกล้ตัวในชีวิตประจำวันนะผมเชื่อว่าคุณผู้ฟังและคุณผู้ชมหลายๆท่านน่าจะเคยใช้บริการกันมาบ้างแล้วนะครับแต่ว่าพวกเราเนี่ยอาจจะมองข้ามแล้วก็คาดไม่ถึงด้วยซ้ำว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยเป็น Circular Economy นะครับวันนี้ผมขอต้อนรับคุณเปานะครับคุณพิชัยเอื้อมธุรพจน์นะครับผู้ร่วมก่อตั้งมาดีอีสานเครือข่ายสร้างสรรค์นวัตกรรมและการประกอบการเพื่อสังคมในบริบทท้องถิ่นอีสานกรรมการบริหารเครือข่ายส่งเสริมการผลิตและการบริโภคที่ยั่งยืนแห่งประเทศไทยนะครับไทย SCP Network และผู้เชี่ยวชาญประจำประเทศไทยในโครงการออกแบบอย่างยั่งยืนของการเดินทางและขนส่งในเมืองภูมิภาคขนาดกลางภายใต้กรอบความร่วมมือระหว่างอาเซียนเยอรมัน SMMR นะครับสวัสดีพี่เปาด้วยนะครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับ ก็ต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับว่าพี่เปาเนี่ยตอนนี้ก็เป็นระยะเวลากว่า5ปีแล้วนะครับที่มาดีอีสานได้ก่อตั้งขึ้นมานะฮะในฐานะที่พี่เปาเนี่ยเป็นหนึ่งในผู้ร่วมก่อตั้งอยากจะให้ช่วยเล่าถึงวัตถุประสงค์หลักของมาดีอีสานแล้วก็มุมมองที่คุณเปาได้รับจากประสบการณ์ที่ผ่านมาให้พวกเราฟังสักนิดหนึ่งฮะ
ครับผมขอบคุณมากครับพี่แจ็คครับ ก็จริงๆถือว่าเป็นการพูดคุยกันสบายๆนะครับว่า
ครับ
เริ่มต้นก็คือว่าถ้าเกิดเรามองเกี่ยวกับเรื่อง Circular Design เองแล้วก็เชื่อมโยงมาจากจุดเริ่มต้นของมาดีอีสานเองเนี่ยคือ
ครับ
เราเชื่ออย่างหนึ่งครับว่ามันเหมือนกับการเชื่อมโยงอะครับทุกอย่างมันเชื่อมโยงกันครับแล้วก็
อืม
มาดีเองเนี่ยเป็นกลุ่มคนครับเป็นเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่รวมตัวกันทำงาน เริ่มต้นเนี่ยผมเข้าใจว่ามีกลุ่มเพื่อนๆเนี่ยรวมตัวกันที่อารีครับที่กรุงเทพ แล้วเราก็ได้ไปร่วมกิจกรรมของกลุ่มมาดีแล้วก็
ครับ อืม
เมื่อถึงจังหวะที่เหมาะสมในช่วงหนึ่งครับเราก็ คิดว่าการกลับมาบ้านเกิดที่อุดรธานีเองเนี่ยมันน่าจะสามารถที่จะเชื่อมโยงความเป็นไปได้ใหม่ๆในบ้านเกิดของเราได้แล้วเราก็เลยรวมตัวกับเพื่อนๆพี่ๆครับในจังหวัดแล้วก็พื้นที่ใกล้เคียงในเขตพื้นที่อีสานตอนบนนะครับ
อืม
ก็
ครับ
รวมตัวกันแล้วก็คิดว่านี่แหละชีวิตมันคือการเชื่อมจุด แล้วก็คิดว่าไอ้การเชื่อมจุดเนี่ยมันน่าจะก่อให้เกิดการเรียนรู้ทั้งกับตัวเราเองแล้วก็
อืม อืม
เพื่อนๆรอบข้างแล้วเราก็เลยคิดว่าสิ่งที่มันสำคัญจริงๆก็คือว่า
ครับ
มันควรจะได้ลงมือทำครับ มันก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นของกลุ่มมาดีอีสานครับผม
อืม
ครับ
อืมก็ถือว่าเป็นการรวมกลุ่มกันนั่นเองนะฮะซึ่งถือว่าจริงๆแล้วก็เป็นเรื่องนึงที่น่าสนใจมากๆเพราะว่าบางทีเนี่ยการที่เรารวมกลุ่มกันแล้วก็กลับไปที่บ้านเกิดเพื่อที่จะสร้างสรรค์สิ่งต่างๆออกมาเนี่ยอันนี้ก็เป็นเรื่องนึงที่ผมคิดว่าน่าจะมีประโยชน์มากๆที่วันนี้เองพี่เปาเองก็ได้มีโอกาสมาแชร์ข้อมูลความรู้ต่างๆในรายการ Change ของเราในวันนี้นะฮะทีนี้สิ่งหนึ่งเลยที่เราจะเห็นได้อย่างชัดเจนในช่วงตลอดระยะเวลาประมาณ2ปีที่ผ่านมาก็คือมาดีอีสานเนี่ยก่อตั้งมา5ปีแล้วซึ่งแน่นอนก็ต้องพูดกันตรงๆว่าเป็นช่วงก่อนโควิด
ครับ
-19 ถูกต้องไหมครับพี่เปาเพราะฉะนั้นแล้วตอนนี้เนี่ยพอมันมีสิ่งที่เรียกว่าโควิด
ครับ
-19 เกิดขึ้นพฤติกรรมของผู้บริโภคค่อยๆเปลี่ยนไปแล้วก็เปลี่ยนไปอย่างมากเลยนะฮะ2ปีที่ผ่านมาเรียกได้ว่าปัจจุบันนี้เนี่ย เปลี่ยนไปเยอะมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวัฒนธรรมเรื่องของสิ่งแวดล้อมสังคมการเข้าถึงข้อมูลใหม่ๆ เรื่องนี้เนี่ยทำให้ผู้คนมีวิถีชีวิตที่เปลี่ยนไปนะครับทีนี้ แน่นอน การเปลี่ยนแปลงรายการของเรา Change Podcast เนี่ยอยากจะถามพี่เปาอย่างนี้ในมุมมองของพี่เปาเนี่ยนะครับการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ทำให้ภาคธุรกิจเนี่ยต้องปรับตัวเหมือนกันใช่ไหมฮะ
คือจริงๆเป็นต้องบอก อย่างนี้ครับว่า ตอนที่เราเริ่มต้นมาดีเองเนี่ยเป็นช่วงที่มันเป็นโอกาสของชีวิตของเราทุกคนนะครับว่าเราคิดว่า
ครับ อืม
มันเป็นจังหวะว่าเราพอจะทำอะไรได้บ้างในบ้านเกิดเราพอจะทำอะไรบ้าง
ครับ
ในพื้นที่ที่เราเข้าใจมันเราพอจะทำอะไรได้บ้างกับเพื่อนๆที่มีประสบการณ์ร่วมกันกับทั้งโอกาสทั้งปัญหาที่เกิดขึ้นแต่ว่าสิ่งที่
อืม ครับ
เหมือนที่พี่แจ็คพูดอะครับว่า สิ่งที่มันเปลี่ยนไปจริงๆก็คือว่าทุกคนนะครับทุกคนในต้องบอกว่าทุกคนในโลกใบนี้จริงๆที่เจอโควิดเหมือนกันแล้วโควิดเนี่ย
อืม อืม
มันเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้เราทุกคนน่ะรู้จริงๆครับว่าโลกอ่ะมันไม่ใช่แค่ตัวเราโลกมันไม่ใช่แค่คนที่เรารู้จักแต่มันคือทุกอย่างที่เชื่อมโยงกันจริงๆสิ่งที่
ครับ อืม ครับ
มันทำให้ โควิดเนี่ยมีผลกับตัวเราจริงๆคือเราไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากที่เราจะต้องเรียนรู้ว่า
อืม
สิ่งที่เรามีจริงๆอ่ะมันสามารถที่จะปรับตัวให้เข้าสู่บริบทใหม่ได้ยังไง
อื ม อืมอืมอืม
ในช่วงที่คาบเกี่ยวนั้นนะครับก็โชคดีที่ว่า เราไปทำงานร่วมกับกลุ่มที่เรียกว่ากลุ่ม Global Compact Network Thailand นะครับ GCNT เนี่ย
ครับ อืม
ก็ระดมผู้ออกแบบ ประมาณ12คนในประเทศไทยรวมตัวกันว่า
อืม
เราอยากรู้ว่า ตอนนี้ โลกมันเปลี่ยนไปแล้วล่ะจากสิ่งที่เรียกว่าโควิด แต่เราก็รู้ครับว่าเราไม่มีทางออกอื่นเลยแต่สิ่งหนึ่งที่เขาเลือกผู้ออกแบบขึ้นมาก็คือเขาคิดว่า
ครับ อืม
นักออกแบบนี่แหละผู้ออกแบบนี่แหละคือคนที่สามารถที่จะคิดออกไปจากกรอบ ที่มีอยู่เดิมๆได้คือเขาพาตัวเขาครับออกไปไกล
อืม ครับ
ไกลเท่าที่เขาจะคิดว่ามันยังมีความเป็นไปได้อื่นๆหรือโอกาสใหม่ๆที่เกิดขึ้น แล้วมันก็เลยเกิดการรวมตัวกันครับของเพื่อนๆพี่ๆ12คนเริ่มต้นเนี่ยในการที่จะทำงานร่วมกับ
อืม
Circle ที่ประเทศเนเธอร์แลนด์ว่าไอ้คำที่เรียกว่า
ครับ
Circular เองเนี่ยที่มันคือคำว่าหมุนเวียนที่เราพูดคุยกันเนี่ยมันหมุนเวียนจริง
อืม
แล้วมันหมุนเวียนยังไงที่ทำให้เราสามารถที่จะจับต้องมันได้ครับมันก็เลยเกิดการเรียนรู้ร่วมกันกับทีมที่เรียกว่า
อืม
Circle ที่เนเธอร์แลนด์แล้วก็เป็นการริเริ่มร่วมกันกับกลุ่มที่เรียกว่า ต้องบอกว่า Global Compact Network Thailand ร่วมกับสวชเนาะตั้งใจที่จะทดลองครับว่า
ครับ
ไอ้ธุรกิจที่มันกำลังเปลี่ยนแปลงเองเนี่ยมันสามารถที่จะใช้เครื่องมือที่เรียกว่าการออกแบบหมุนเวียนเนี่ยหรือ
อืม
Circular Design ที่เรากำลังพูดคุยกันเนี่ยมันสามารถที่จะพาให้เรา ออกจากสิ่งที่เรากำลังเผชิญอยู่ได้ด้วยโอกาสใหม่ๆยังไงบ้างครับผม
ก็หลังจากที่พี่เปาได้พูดมานะครับผมคิดว่าผมชอบมากๆเลยก็คือในเรื่องของเนี่ยพอมันมีสิ่งที่เราเรียกว่าโควิด -19 เกิดขึ้นมาใช่ไหมฮะแล้วเรานำเอาเรื่องของโมเดล Circular Economy มาร่วมกันคิดมาร่วมกันลงมือทำ brainstorm กันออกมาแล้วก็ชอบคำที่พูดว่าเป็นการหาโอกาสใหม่ๆในการปรับตัวคือหลายๆคนเนี่ยก็จะต้องบอกว่าเวลาเราพูดเรื่องของ Change Podcast อาจจะนึกว่าเฮ้ยเรื่องนี้มันเกี่ยวข้องกับสิ่งแวดล้อมล้วนๆหรือเปล่าแต่ว่าสิ่งที่เรากำลังจะนำเสนอในวันนี้เนี่ยคือการออกแบบการออกนอกกรอบการหาโอกาสใหม่ๆให้แก่ภาคธุรกิจในขณะเดียวกันเรานำเอาโมเดลนี้ที่มันตอบโจทย์ทั้งในเรื่องของสังคมเรื่องของธุรกิจเรื่องของสิ่งแวดล้อมมาสามารถเอามาลงมือทำได้ใช่ไหมฮะจากการที่พี่เปาเองเนี่ยมีความสนใจในเรื่องของการออกแบบหมุนเวียนหรือว่า circular design เนี่ยนะฮะที่มันก็มี principle มีหลักการที่อ้างอิงมาจากเรื่องของ design thinking เหมือนกันอยากให้ลองยกตัวอย่างรูปแบบธุรกิจให้เข้าใจคร่าวๆหน่อยครับว่ามันมีรูปแบบหรือว่ามีแนวคิดอย่างไรในการออกแบบ business model ให้ตอบโจทย์กลุ่มเป้าหมายแล้วก็ดึงจุดแข็งของธุรกิจเนี่ยออกมาได้ไปพร้อมๆกันนะจากเรื่องของ circular design แบบนี้ครับ
ครับ เหมือนที่พี่แจ็คบอกมาก็คือว่าในส่วนที่มันน่าสนใจก็คือว่าในการที่เราทำงานร่วมกับตัว
ครับ
ต้องบอกว่าตัวโครงการเนี่ยครับผมเองก็เป็นส่วนหนึ่งในพี่ๆอีก12คนนะครับในการที่จะรวมตัวกันเนี่ยในการที่จะมองว่าในฐานะของผู้ออกแบบเองเนี่ยมันสามารถที่จะสร้างความเป็นไปได้ใหม่ๆจากคำ
ครับ ครับ
ที่มันบอกว่าเป็นคำที่ใหญ่มากในระดับโลกหรือในระดับประเทศไทยคือว่า
อืม
เศรษฐกิจหมุนเวียนเองเนี่ยมันสามารถที่จะตอบโจทย์บริบทแบบบ้านเราตอบโจทย์ การเป็นอยู่แบบบ้านเราในสภาวะโควิดได้ยังไงเพราะว่าเรารู้ครับว่า
อืม
มีคำหลายๆคำเกิดขึ้นทั้ง ต้องบอกว่าเป็นคำที่เราได้รับอิทธิพลมาจาก การดำเนินงานจากต่างประเทศบ้างจากหลายๆอย่างบ้างแต่สิ่งหนึ่งคือ
ครับ
บ้านเราเองเนี่ยมีวิถีในการปรับตัวเนี่ยแตกต่างหรือวิถีในการปรับตัวเนี่ยที่ตอบโจทย์คนในบ้านเรายังไงบ้างซึ่งคำว่า circular economy เองหรือ
อืม อืม
circular design เองเนี่ยต้องบอกว่าเป็นคำที่ถ้าเกิดใครพูดซ้ำกันแล้วซ้ำกันอีกเนี่ยเราก็จะบอกว่าเฮ้ยมันยากขนาดไหนในการที่จะเอาคำนี้มาใช้ให้เกิดจริงๆในบ้านเราสิ่งที่เราทำร่วมกับตัว
อืม
Global Compact เองแล้วก็ทำกับสวช.เองเราเชื่อว่าการที่จะเอาเครื่องมือเนี่ยมาทดลอง ใช้กับกลุ่มธุรกิจที่ต้องการหาโอกาสใหม่ๆในช่วงสภาวะที่ทุกคนเจอโควิดก็คือว่า
ครับ
เครื่องมือที่เรียกว่า
อืม
Circular Design เองเนี่ยก็หยิบยืมวิธีการมองว่าเอ๊ะสิ่งที่มันเป็น ต้องบอกว่าสิ่งที่เป็น loss หรือสิ่งที่เป็น
อืม
สิ่งที่เกิดขึ้นในระบบเนี่ยระบบธุรกิจทั่วไปเนี่ยมันสามารถเอาจุดนั้นสามารถพลิกเป็นโอกาสใน business model ใหม่ๆเกิดขึ้นได้ไหม
อื
ผมลองยกตัวอย่างนะครับก็คือว่า
ม
เริ่มต้นของตัวโครงการเนี่ยตั้งเป้าว่าเราอยากทำกับธุรกิจ100ธุรกิจแรกในประเทศไทยในการที่จะลองปรับเครื่องมือที่เรียกว่า
อืม
Circular Design ใน10ธุรกิจ
อืม
ต้องบอกว่า10 ธุรกิจหลักใน100องค์กรครับผมแต่สิ่งที่ผมเรียนรู้ก็คือว่าพี่ๆทุกคนในฐานะของผู้ออกแบบเองในฐานะของการตลาดเองเนี่ยก็มองร่วมกันครับว่าเอ๊ะทุกอย่างเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับการอยู่รอดขององค์กรด้วยนะมันเกี่ยวรอดกับการตอบรับของผู้บริโภคด้วยนะว่า
ครับ อืม อืม อา
สิ่งนี้เองเนี่ยมันจะตอบโจทย์ทั้งสองทางได้ไงคือตัวธุรกิจเองก็อยากจะอยู่รอดในฐานะของสิ่งที่ทุกคนเจอบทท้าทายใหม่
ครับ อืม ครับ อืม
ในฐานะของผู้บริโภคเองในฐานะของคนกินคนใช้แบบบ้านเราก็รู้ว่าเอ๊ะสิ่งใหม่ๆเองเนี่ยมันจะตอบโจทย์สิ่งที่กำลังเจออยู่หรือเปล่าอันนี้แหละครับคือสิ่งที่ต้องบอกว่า
อืม อืม มันเป็นความท้าทาย
Circo ใช่ครับ Circo Thailand เองเนี่ยอยากจะเอาส่วนนี้มาลองปรับใช้ครับผม
อ๋อ อืม ครับ
ลองยกตัวอย่างเหมือนที่พี่แจ็คถามนะครับว่า มันมีเครื่องมือที่เราพูดคุยกันบ่อยมากครับว่าเอ๊ะ ไอ้คำว่าเศรษฐกิจหมุนเวียนเนี่ยหรือเศรษฐกิจต้องบอกว่าเศรษฐกิจหมุนเวียนหรือการออกแบบหมุนเวียนเองเนี่ย
อืม
หัวใจหลักมันก็คือว่าการทำให้ทรัพยากรนะครับถูกหมุนใช้ซ้ำอ่ะ จนกระทั่ง
อืม
มันสามารถแสดงศักยภาพหรือใช้ คุณสมบัติมันเต็มศักยภาพก่อนที่มันจะ ต้องบอกว่าออกจากระบบไปแต่ Circular เนี่ยมองลึกกว่านั้นคือว่ามันจะอยู่หมุนเวียนในระบบของเรานี่แหละอยู่ในทุกอย่างที่มันอยู่ในระบบนิเวศนี้สิ่งหนึ่งถ้าเกิดผมยกตัวอย่างที่จับต้องได้ที่
อืม อืม
ดูแล้วทุกคนน่าจะเห็นได้ง่ายคือเช่นเรามองพวก มือถือที่ทุกคนมีใช้มากกว่า1เครื่องหรือ
อืม ครับ
ทีวีตู้เย็นเครื่องซักผ้าอย่างเงี้ยครับผมลองยกตัวอย่างเครื่องซักผ้าแล้วกันครับ
อืม อืม
เช่น ถ้าเกิดเราย้ายไปอยู่คอนโดสมมติเราอยู่เป็นคนเมืองทั่วไปนะครับเราย้ายไปคอนโดหนึ่งคอนโดเนี่ยในการที่จะติดตั้ง
ครับ
เครื่องซักผ้าสักเครื่องหนึ่งเองเนี่ยต้องบอกว่าอันนี้เป็น pain point ของทั้งธุรกิจแล้วก็เป็นทั้ง
อืม
pain point ของผู้บริโภคด้วยว่า ในการที่จะต่อระบบเข้าสู่ระบบของระบบกลางและในการนำมาใช้แล้วก็สมมติว่าเราจะย้ายออกจากคอนโดนั้นหรือที่อยู่อาศัยนั้น เราจะทำยังไงกับอุปกรณ์ชิ้นนั้นเราก็เลยลองยกตัวอย่างว่าเนี่ยสิ่งที่มันอยู่กับเราทุกคนเองเนี่ยมันเกิดมาละในบ้านเราเพราะว่า
อืม
เราเห็นครับว่าเครื่องซักผ้าในบ้านเราเองเนี่ยมันมีเครื่องซักผ้าที่ทุกบ้านอาจจะไม่ได้ใช้ในเวลาเดียวกันไม่ได้ใช้ในวันเดียวกันแล้วก็ไม่ได้ใช้เต็มศักยภาพของมัน
อืม
มันก็เลยเกิดธุรกิจเช่นตู้ซักผ้าหยอดเหรียญที่มีทุกจังหวัดในประเทศไทยอาจจะมีทุกอำเภอด้วยซ้ำว่าเนี่ย
อืม ครับ อืม
คือธุรกิจหมุนเวียนละคือเศรษฐกิจหมุนเวียนละเกิดจากการออกแบบที่ทำให้เครื่องซักผ้าสักเครื่องนึงสามารถที่จะใช้ด้วยศักยภาพมันเต็มกำลังและสามารถที่จะ
อืม
maintain แล้วก็สามารถที่จะ maintenance ในตัวเครื่องซักผ้าเนี่ยอย่างเต็มระบบซึ่ง สิ่งที่มันน่าสนใจและน่ารักก็คือว่า
อืม
บริษัท ที่เป็นบริษัท ที่ใหญ่มากในเยอรมันนะครับ ก็ใช้ตัวนี้แหละครับในการที่จะบอกว่าเขานี่แหละ
ครับ
เป็นผู้นำในการที่จะทำเรื่องเศรษฐกิจหมุนเวียนในระดับสหภาพยุโรป
อืม
โดยการพูดคุยเฉพาะเรื่องเครื่องซักผ้าของเขาเหมือนกันครับ
อืม
เขาเป็นบริษัทที่ตั้งมา120กว่าปีแล้วเขาก็ใช้เครื่องมือเดียวครับก็คือว่าเขาบริการในการที่จะทำเครื่องซักผ้าเนี่ยเป็นระบบที่บ้านเราทำมาอยู่แล้วแต่สิ่งที่มันต่างคือว่าเขานะครับในฐานะของต้องบอกว่าผู้ผลิตนะครับ
อืม
ทำในฐานะของผู้ผลิตเอง ตอบโจทย์ผู้บริโภคแล้วก็สามารถที่จะ ตอบโจทย์สิ่งแวดล้อมแล้วก็ตอบโจทย์ business model ใหม่ๆได้ซึ่งอันนี้ครับเป็นสิ่งหนึ่งที่ผมมองว่ามันใกล้เคียงกันมากกับธุรกิจที่เรามองว่าเศรษฐกิจหมุนเวียนเองเนี่ย
ครับ
มันไม่น่ายากเกินไปคือมันไม่น่าเป็นสิ่งที่มันยากเกินไปในการที่จะเอามาใช้ในบ้านเราครับ
อืม
หรือ ทุกคนอาจจะพูดถึงว่าเอ๊ะถ้าเกิดเครื่องซักผ้าทำได้ เครื่องชงกาแฟก็ต้องทำได้
อืม
ทีวีก็ต้องทำได้ โทรศัพท์มือถือก็ต้องทำได้เครื่องปิ้งขนมปังก็ต้องทำได้จริงๆคือมันคือการเกิด business model ใหม่เกิดขึ้นเลยหรือ
ครับ
หลังคาบ้านก็ต้องทำได้แอร์หนึ่งเครื่องก็ต้องทำได้อันนี้ครับคือสิ่งที่เราคุยกันต้องบอกว่าช่วง4เดือนที่ผ่านมาเนี่ยเราคุยกับ
อืม อืม
ภาคธุรกิจขนาดใหญ่เพื่อจะบอกว่าเราอ่ะสามารถใช้เครื่องมือที่เรียกว่า Circular Design เนี่ยที่มันตอบโจทย์วิถีชีวิตหรือบริบทบ้านเราได้ง่ายขึ้นครับผม
บางทีถ้าเกิดว่าเราลองมองดูใกล้ๆสิ่งที่มันใกล้ตัวเราเนี่ยแหละมันก็อาจจะตอบโจทย์เอามาสามารถเอามาประยุกต์ใช้ต่อยอดได้นั่นเองก็ไม่น่าเชื่อนะฮะว่าธุรกิจที่อยู่คู่กับคนไทยมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับอย่างตู้ซักผ้าหยอดเหรียญแบบนี้ก็มันสามารถที่จะเอามาปรับเปลี่ยนให้เข้ามาอยู่ในรูปแบบของ Circular Economy ได้ถ้าหากว่าเราลองปรับมุมมอง ออกนอกกรอบหาโอกาสใหม่ๆนี่แหละโอ้โหคือสิ่งที่บางทีเราอาจจะมองข้ามจุดเล็กๆแล้วก็ทำให้เราเนี่ยพลาดทางเลือกใหม่ๆของเราไปก็ได้นะฮะ ทีนี้อย่างที่เราบอกว่าพฤติกรรมผู้บริโภคก็มีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างนี้ภาคธุรกิจเองก็ต้องปรับตัวอย่างที่พี่เปาบอกทีนี้ อยากจะถามพี่เปานิดนึงว่าจริงๆแล้วตอนนี้ฟังดูแล้วน่าสนใจมากๆอย่างเรื่องที่เคสกรณีตัวอย่างที่พี่เปาได้ยกมาไม่ใช่แค่เรื่องของการขาย subscription อย่างเดียวแต่บางทีเนี่ยมันอาจจะมีกระบวนการต่างๆที่อาจจะทำให้ก่อให้เกิดเป็น service แล้วก็นำไปสู่ business model ใหม่ๆเกิดขึ้นมาได้นะครับเราจะเห็นได้ว่าการ rethink ใหม่ออกแบบให้ตอบโจทย์ตามความต้องการ แล้วก็รูปแบบของการใช้ชีวิตของผู้คนในยุคปัจจุบันเนี่ยและก็ยังช่วยลดในเรื่องของปัญหาสิ่งแวดล้อมไปด้วยในตัวเนี่ยมันเป็นการออกแบบสินค้าและก็บริการให้มีความคงทนยืดอายุการใช้งานสามารถซ่อมแซมได้ทีนี้ถ้าหากว่าเรามามองในมุมของประเทศไทยของเราบ้างอย่างที่พี่เปาได้บอกไปรูปแบบธุรกิจเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญที่หลายคนได้ใช้บริการอยู่ทุกวันนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นเชิง subscription ไปซะทีเดียวเพราะฉะนั้นพอเราตอนนี้เนี่ยเรามาคุยกันถึงตรงนี้เนี่ยชวนให้ผมนึกถึงธุรกิจอื่นๆรอบตัวที่ตอนนี้เราสามารถหาได้ในชีวิตประจำวันอย่างเช่นบริการซ่อมปะเย็บผ้าใช่ไหมครับแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ธุรกิจบริการซ่อมรองเท้าแบบนี้ถ้าเรามองกระบวนการต่างๆนะครับ Business Model เหล่านี้เนี่ยก็คือเศรษฐกิจหมุนเวียนที่ทำให้ผลิตภัณฑ์คงทนถาวรใช้ได้ ยาวนานมากขึ้นซ่อมแซมได้ เป็น service เป็นทางเลือกให้กับผู้ใช้งานได้ด้วยใช่ไหมครับ
จริงๆจุดที่น่าสนใจที่ <coughs> อันนี้ขอคุยต่อจากพี่แจ็คนะครับคือจริงๆแล้ววันนี้สิ่งที่มันน่าสนใจจริงๆของคำว่า circular economy เองเนี่ยคือมันกำลังพูดคุยกันว่าเราจะอยู่รอดด้วย
อืม
business model ใหม่ๆเนี่ยจากสิ่งที่อยู่รอบตัวเราครับเรารู้ครับว่าเรามีอุปกรณ์รอบตัวเนี่ยที่มันไม่ได้ใช้งานเนี่ยตลอดเวลาหรือไม่ได้ใช้งานเต็มศักยภาพมันเนี่ยรอบตัวเราเลยครับแล้วก็ผู้ผลิตเองเนี่ยก็รู้ครับว่าในการขายให้มากเนี่ยมันเป็นคำตอบหนึ่งที่เราผ่านมาแล้วในแง่มุมของ
ครับ อืม อืม อืม
เราคือผู้ผลิตเองมองว่าสินค้าที่ต้องซื้อซ้ำเนี่ยเป็นสินค้าที่เราของเขาจะทำให้ตัวเขาอยู่รอดแต่คำว่า
อืม อา
circular economy เองเนี่ย
ครับ
มันกำลังปรับเปลี่ยนครับว่าเขาอะครับสามารถที่จะสร้างมูลค่าในธุรกิจเดิมของเขาได้สร้างมูลค่าใหม่ใน
อืม
product เดิมของเขาได้สิ่งนี้ครับคือโจทย์ที่ผมมองว่ามันกำลังจะเปลี่ยนมุมคิดหรือเปลี่ยนวิธี
อืม
ให้ธุรกิจเองนะครับไม่ต้องอยู่หรือติดกับดักในมุมมองว่าเราต้องขายให้มากเราต้องขายให้เยอะ
อา
เราต้องพยายามที่จะทำให้ระบบการตลาดมันเกิดการขายมากเกิดการทิ้งให้มากเกิดการใช้ซ้ำต้องบอกว่าเกิดการใช้ซ้ำให้มากเนี่ยมันกำลังจะเปลี่ยนวิธีการมองครับว่าถ้าเกิดธุรกิจเองเนี่ยมันสามารถทำสิ่งนี้ได้เนี่ยธุรกิจจะเปลี่ยนไปทั้งหมดเลยครับเพราะว่า
อืม อืม
มันไม่ได้ตอบโจทย์สิ่งเดิมเพราะว่าเราต้องใช้โทรศัพท์ เปลี่ยนอัปเกรดทุกครั้งแต่สิ่งหนึ่งเองคือมันกำลังจะแปลงสภาพจากธุรกิจเดิมนะครับในการที่ทำให้
อืม
Product เดิมเนี่ยสามารถที่จะใช้ฟังก์ชันต่อเนื่องได้มากขึ้น อันนี้ผมมองว่า
อืม
บ้านเราอะครับทำมาเยอะมากๆแต่ว่าสิ่งหนึ่งเองคือเราอาจจะยังไม่ได้ให้คุณค่ากับสิ่งที่เรียกว่าสินค้าที่เป็นสินค้าเดิมแต่ใช้ในฟังก์ชัน
อืม
ที่มันยืดอายุการใช้งานมากขึ้นผมยกตัวอย่างนะครับที่เราคุยกันมากก็คือว่าเช่น
อืม
หลังคาเนี่ยครับ ผมทำงานร่วมกับกลุ่มอุตสาหกรรมก่อสร้างและกลุ่มอสังหาริมทรัพย์ซึ่งเป็นกลุ่มธุรกิจซึ่งสร้างมลภาวะต้องบอกว่ามากที่สุดในทั้งเชิงระดับประเทศและในระดับโลกแต่สิ่งหนึ่งที่เรามองคือว่าเรามองว่าเช่นวงกบประตูหน้าต่างซิงค์ล้างจานโต๊ะวางกับข้าวแอร์หรือหลังคาเนี่ยครับจริงๆแล้วสินค้าเนี่ยมันสามารถที่จะใช้อายุยืดอายุการใช้งานทำให้มันอายุการใช้งานนานขึ้นโดยที่บริษัทนะครับสามารถที่จะทำธุรกิจร่วมกับลูกค้าเดิมได้โดยที่รักษากลุ่มลูกค้าเดิมแล้วก็สามารถสร้าง
ครับ อืม
business model ใหม่ๆเกิดขึ้นได้ซึ่งสิ่งนี้ผมมองว่ามันไม่จำเป็นที่ต้องขายในสินค้าใหม่ทำผลิตใหม่ทำ
อืม
consume มากขึ้นหรืออะไรมากขึ้นแต่มันคือการ
อืม
consume ในวิถีใหม่ซึ่งผมว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่โจทย์ที่พี่แจ็คเองแล้วก็เพื่อนๆทุกคนในพอดแคสต์เนี่ยน่าจะมองรอบตัวได้เลยครับว่าวันนี้ถ้าเกิดเรามองรอบโต๊ะทำงานเราเนี่ยทุกอย่างนะครับมันสามารถทำ
อืม
Circular Design ได้เลยโน้ตบุ๊ก
อืม
เมาส์เรารู้เลยครับว่าคีย์บอร์ดสักตัวเนี่ยมันสามารถที่จะเปลี่ยน ให้เกิด Circular Design ได้เลยครับถ้าเกิดวันนี้เรามอง
อืม
แล้วผมเลยมองว่ามันกำลังเกิดโอกาสครับทั้งในแง่ของธุรกิจเองในแง่ของการออกแบบเองเนี่ยมันกำลังสร้างบริบทใหม่ของเราทุกคนครับครับผมอันนี้คือผมมองว่า
ครับ
จริงๆแล้วผมอยากจะพูดคุยกับพี่แจ็คในมุมนี้ว่าคำว่า
อืม
circular economy เองเนี่ยไม่ใช่คำที่ทำให้ตัวเราครับยากขึ้น แต่มันคือการที่เราเห็นสิ่งเดิมแล้วเราครับอยู่กับมันได้เสื้อผ้านักเรียนที่เรารู้เลยว่า
อืม
เราเปลี่ยนทุกปีเนี่ย
อืม ครับ
จริงๆแล้วเรารู้เลยครับว่ามันรอบตัวเราเลยครับทุกอย่างมันอยู่รอบตัวเราแต่ว่ามันเป็นแค่คำภาษาอังกฤษที่เรายืมเข้ามาใช้เท่านั้นเองแต่ธุรกิจรอบตัวครับที่บอกว่าธุรกิจปะชุนธุรกิจเสื้อผ้าเองเนี่ยครับอันนี้ครับที่พี่แจ็คถามถึงคือมันคือสิ่งที่อยู่รอบตัวเราทั้งหมดครับแต่สิ่งหนึ่งเองคือ
ครับ อืม ครับ
เราอาจจะยังไม่ได้ให้ต้องบอกว่าให้คุณค่ากับมัน ในวิถีแบบบ้านเราครับแล้วผมมองว่าเนี่ยเป็นเทรนด์ถ้าเกิดเราประกาศนะครับว่าบ้านเราเนี่ย
อืม อืม
จะเอาคำนี้แหละเป็น keyword หลักนะครับคราวนี้แหละครับทั้งประเทศเกิดธุรกิจใหม่หมดเลยครับ
ครับ
ตั้งแต่เตาปิ้งขนมปัง
อืม
เตาย่างเนื้อทุกอย่างที่เรากินทุกอย่างที่เราอยู่นะครับมันคือ circular design ทั้งหมด แล้วมันก็กำลังจะสร้างเม็ดเงินแบบใหม่สร้างการอยู่รอดแบบใหม่แล้วก็ทำให้เราครับรู้เลยว่าเราจะไม่ต้องเดินตามหรือขายของแบบเดิมๆอีกต่อไปครับผม
อืม อืม
ครับ
ครับก็สำหรับวันนี้นะครับเราได้ทำความรู้จักกับ Circular Design นะครับแบบไทยๆที่บางทีเนี่ยเราอาจจะมองข้ามกันไปแล้วก็คิดไม่ถึงเลยนะฮะว่ามันอยู่ใกล้ตัวเราแล้วก็รอบตัวเรามากๆเลยนะฮะทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่รอบตัวเราเนี่ยเราสามารถนำเอามาประยุกต์ใช้นำมาปรับใช้ได้อย่างแน่นอนนะฮะโดยอ้างอิงจากหลักของ Circular Design แล้วก็ Circular Economy นะเพราะว่านี่คือโอกาสแล้วก็ทางเลือกใหม่ๆสำหรับภาคธุรกิจที่จะต้องปรับตัวกันในยุคนี้นั่นเองนะครับ แน่นอนว่าช่วงนี้ผมเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะได้มุมมองที่กว้างขึ้นแล้วก็เกิดไอเดียใหม่ๆมากมายนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับใครที่อยากจะเริ่มต้นเปลี่ยนแปลงธุรกิจของตนเองนะครับวันนี้ผมต้องขอบคุณพี่เปาด้วยนะครับคุณพิชัยเอื้อมธุรพจน์นะครับที่มาร่วมพูดคุยแล้วก็แบ่งปันเรื่องราวที่น่าสนใจให้กับเราในวันนี้นะครับแล้วก็เรื่องราวของ Circular Economy ยังมีอีกมากมายนะครับสำหรับ episode หน้านะครับผมจะพาคุณผู้ฟังและคุณผู้ชมเนี่ยมาพูดคุยเกี่ยวกับแบรนด์ไทยที่เปลี่ยนเป็น Circular Economy แล้วมาติดตามกันนะครับว่าจะมีแบรนด์ไหนบ้างนะครับ It's now or never อย่ารอช้าที่จะเปลี่ยนหากไม่ทำตอนนี้อาจจะไม่มีโอกาสอีกเลยนะครับสำหรับวันนี้พวกเราสองคนลาไปก่อนสวัสดีครับ
Mission to the Moon Podcast Continue with your mission.